ข้ามไปดูอุตสาหกรรมยานยนต์กันบ้างค่ะ ไปที่เทสลานะคะ ที่ถือว่าเป็นเจ้าตลาดยานยนต์ไฟฟ้าหรือว่ารถ อี วี ค่ะ ยังมีอัตราการเติบโตของการผลิตและการส่งมอบรถยนต์อย่างต่อเนื่องตัวเลขของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะคะ มียอดของการผลิตเพิ่มขึ้นถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เทสลา อิงค์ นะคะ บริษัทผลิตยานยนต์ไฟฟ้ารายใหญ่ของสหรัฐอเมริกาค่ะ ออกมาเปิดเผยตัวเลขนะคะ ซึ่งเป็นตัวเลขในไตรมาสที่ สี่ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ พบว่าผลิตได้ สี่แสนเก้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยแปดสิบเก้า คันค่ะ และส่งมอบรถยนต์ได้ สี่แสนแปดหมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ด คันค่ะ ถ้าไปนับดู รถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมดของ เทสลา ในปี หกหก นะคะ มีอัตราของการผลิตเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้าคือปี หกห้า นะคะ จำนวนทั้งหมดที่เขาผลิตได้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนสี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยแปดสิบห้า คันนะคะ โตขึ้นถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากปี หกห้า ตอนนั้นได้เพียงแค่ หนึ่งจุดสาม ล้านคันเท่านั้นนะคะ แล้วก็การส่งมอบรถยนต์เนี่ยก็เพิ่มขึ้นถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นะคะ อยู่ที่ระดับ หนึ่งล้านแปดแสนแปดพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด คันนะคะ จะเห็นได้ว่าสต็อกไม่ค่อยมีคงค้างนะคะ เพราะว่า ผลิตปุ๊บจำหน่ายปั๊บนะคะ แล้วก็มีการจองรถเทสลาก่อนผลิตกันค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าถือเป็น รถยนต์ยานยนต์ไฟฟ้าที่ได้รับความนิยมสูงนะคะ เป็นเทรนด์ใหม่ของการขับขี่ยานยนต์ภายใต้พลังงานไฟฟ้านะคะ ทำให้มียอดของการผลิตปุ๊บส่งมอบรถปั๊บนะคะ รถคงค้างจะไม่ค่อยมีมากนักนะคะ ก็จะเป็นอยู่ในช่วงของกระบวนการการส่งมอบรถยนต์นะคะ ก็จะเหลื่อมล้ำกันเพียงแค่นิดเดียวระหว่างยอดผลิตกับยอดส่งมอบรถยนต์นั่นเองค่ะ